นี้เรามาดูหลักการแก้ปัญหาเหมือนเดิมนะครับ นักเรียนที่รักของมาสเตอร์ทุกคนนะครับ วันนี้เรามาดูหลักการแก้ปัญหาเราเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งเลยจากครั้งที่แล้วก็คือการค้นพบปัญหา นะครับ มาสเตอร์ได้อธิบายไปเบื้องต้นแล้วว่าการเกิดปัญหา นั้นคือ เราค้นพบอย่างไรนะครับ ว่าปัญหานี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร แล้วเราใช้วิธีการจัดการกับปัญหานี้แบบไหนนะครับ เสียงมาสเตอร์อาจจะไม่ค่อยดีครับพอดีไม่ค่อยสบายนะครับ <coughs> นะครับนักเรียนดู การค้นพบปัญหาเราต้องเข้าใจถึงปัญหาก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการเปิดไฟทิ้งไว้แล้วลืมครับ เราจะทำอย่างไรนะครับ เพื่อที่ปัญหานี้จะหมดไปนะครับ เราต้องเข้าใจถึงปัญหาและมีวิธีการ ทำความเข้าใจกับปัญหานี้ก่อนนะครับผม มาดูกัน เหมือนกันในชีวิตประจำวันของเราก็คือปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่รอบตัวเลย เช่นฝนตกน้ำไม่ไหลง่วงนอน ขณะเรียนอากาศร้อนรถติดเนี่ยปัญหาเนี่ยมีอยู่รอบตัวเราเลย ปัญหาใดนะครับที่ตั้งปัญหาใดเป็นปัญหาที่พบบ่อยที่สุดและมีสาเหตุจากอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น <coughs> ง่วงนอนขณะเรียนสาเหตุของมันคืออะไรครับ เกิดจากอะไรครับ เข้านอนดึกนี่คือเราพบปัญหามาแล้วนะครับลูก นี่คือการรู้จักกับปัญหานะฮะต่อมา <coughs> จะมีกิจกรรมหนึ่งนะครับ ให้นักเรียนนะฮะ ลองวาดรูป <coughs> ให้นักเรียนลองวาดรูปนะครับ ในตำแหน่งที่หายไป นักเรียนดู แล้วบอกเหตุผล ใดจึงคิดว่าเป็นภาพนั้น นักเรียนเห็นไหมครับ เขาให้รูปมา นักเรียนคิดว่ารูปที่เขาได้เนี่ย มันหมุนไปทางไหนครับ ใครรู้บ้างตอบมาเซอร์หน่อย แล้วนักเรียนว่าภาพที่หายไปเราจะวาดรูปอะไร นะครับ แล้วเสร็จแล้วให้นักเรียนเขียนสาเหตุมาข้างล่างด้วยนะ ว่ารูปที่หายไปเพราะอะไร นะครับ ดู เพราะว่า มันหมุนไปทางไหนเอ่ย ลองดูซิ นี่ไปทางไหน ดูซิมันหมุนไปทางไหน ทำไมอันนี้ถึงกลับมาด้านนี้ เพราะมันหมุนไปทางไหนครับ ใครรู้บ้างตอบให้เพื่อนฟังซิ ภาพที่หายไปหมุนไปทางไหนครับผม หมุนไปทางไหนของเข็มนาฬิกานะครับ ตอบมาด้วยนะฮะ ให้นักเรียนลองวาดใส่สมุดนะครับ แล้วก็ตอบมาให้เพื่อนหน่อยนะฮะ กิจกรรมที่หนึ่งนะลูก ทำลงสมุดนะ <coughs> กิจกรรมที่2ในแต่ละวันของนักเรียนจะมีคนนำขยะ ถ้านักเรียนพบว่าในห้องของนักเรียนมีกลิ่นจากขยะ นักเรียนคิดว่าขยะชนิดใดบ้างควรนำไปทิ้งถังขยะนอกห้อง แต่นักเรียนจะใช้วิธีการอย่างไร นักเรียนคิดว่าอะไรครับ ที่นำไปทิ้งถังขยะนอกห้อง ให้นักเรียนเขียนมา เขียนโจทย์ตรงนี้ด้วยนะลูก เสร็จแล้วให้วงกลม ให้เรียนวงกลมนะครับ ขยะอะไรที่นักเรียนควรออกไปทิ้งนอกห้อง ไม่ควรที่จะอยู่ในห้องเรียน มาสเตอร์ขอตอบเป็นเศษอาหาร <coughs> พอนักเรียนรู้แล้ว <coughs> ขอโทษนะครับ พอนักเรียนรู้แล้วว่าเศษอาหารเป็นขยะที่ต้องทิ้งนอกห้องเรียน คราวนี้ขั้นตอนการทิ้งขยะเรามีวิธีการอย่างไรฮะโดยนำข้างบนเห็นไหมครับ ตัวเลขข้างบนนำมาใส่นำขั้นตอนมาใส่ ให้เรียบร้อยดูซิขั้นตอนการทิ้งขยะเราควรทำยังไงครับไหนนักเรียนลองวางแผนเขียนเป็นแบบแผนขั้นตอนวิธีคิดให้มาสเตอร์ดูซิครับหนึ่งเลยคืออะไรครับ อย่างแรกเลยคือสวมถุงมือก่อน แล้วก็อะไรต่อหน้าลองคิดเอานะครับวันนี้มาสเตอร์ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แบบฝึกหัดที่มาสเตอร์ให้ไปคือมีกี่อย่างครับลูกมีอยู่2อย่างด้วยกันนะครับ <coughs> หนึ่งเลย บอกเหตุผลใช่ไหมครับ ให้เรียนวาดรูป <coughs> ลงในสมุด ให้บอกเหตุผลว่าเหตุใดจึงคิดว่าเป็นภาพนั้น เหตุใดจึงคิดว่าเป็นภาพนั้น คือไอ้ภาพเนี้ยมันหมุนไปทางไหนครับ มันจะอยากรู้แค่เนี้ย ตอบมาให้เจอหน่อยนะฮะ ลองดู กิจกรรมที่2คือ ให้เรียนลอกโจทย์ลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็วงกลมให้มาสเตอร์ด้วยนะ ว่าขยะชนิดไหนที่ออกไปทิ้งนอกห้อง และเขียนขั้นตอนมาให้มาสเตอร์ด้วย วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ กิจกรรมทุกกิจกรรมนะครับ ที่มาสเตอร์ให้ไปแบบทำลงในสมุดนะครับ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ